อะไรวะเป็นอะไรวะ <laughs> คุยโทรศัพท์อยู่เว้ย
ของมีก็มันไม่คราฟเอง นะ
เอา
ลำบากคนอื่นอีกเจ็ดปีแล้วเนี่ยฮะทำไม
ฮะ <laughs> เจ็ดปี
นักเลง เจ็ดปีแล้ว ทำอะไรไม่เป็นชิ้นเป็นอันไม่เป็นสักอย่าง นะฉันเป็นอย่างเงี้ย
ก็บอกไงสวดมนต์เอา
อืมสวดพ่อไงสวดมนต์
เออ <laughs> สวดมนต์
สวดมนต์หรอสวดมนต์หรอ
โอ้ยยังสลบเลย
อืม
<laughs> สลบเลยเว้ย
เออ
เฮ้ย
ฮะ สวดสวดมนต์หรอ
เนี่ย ผมแค่สลบไปแต่ไม่ตายไอ้เหี้ยตาย
สวดมนต์เอาจะตาย เฮ้ย
เดี๋ยว มัน safe zone ไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยว
เดี๋ยวมัน safe zone ไม่ใช่เหรอเฮ้ย
ไม่ safe zone หายไปแล้วเว้ย
เอาเลยเอา
เฮ้ยแล้วทำไม fame point กูขึ้นสองพันสองวะ
เอาแล้วนี่มีพันแปดเดี๋ยวเดี๋ยวมามาไงวะ
เออ เฮ้ยเออ จะตายจริงเว้ย
ตายจริงเว้ย
เออตายจริงเนี่ย ว่ายน้ำข้ามมาแล้วกันนะ
ใครอยากปล่อยของมา safe zone ซี สามบ้านแอดมินแจกฟาร์ม แจก fame point ทุกคนแล้วอย่าลืมสร้างเตียงนะบวกกันยิงได้หมด
ที่เชี่ยเฮ้ย
อ๋อ
เอาไหมเอาไหมไปไหม
อยากไปแตกอ่ะ
ตรงตามถนนไปทางตรงไปเลย ไอ้ระเบิด
อุ้ย ผม ยังใหญ่
โอ้ง เชี่ยแม่งล่อกูด้านหน้าเลย
ยังใหญ่
อ่าจอดแล้วยิงทิ้งไหม
แตกเลย อุ้ยเหี้ยโคตรดัง
เรียบร้อย เอารถออกมาได้เอารถมาได้
ไม่ขี่แล้วทางนี้ <laughs> มาแล้วมาแล้ว
ขี่ตามป่าอะไรที่ไหนแม่งแม่งล่อกลางถนนเลย
ขี่ตามป่าแล้ว เออใหญ่กว่าเดิมอีก
เออพวกหรือแอดมินแม่งคนวางวะ
เออ
เอ้า
ไม่รู้ว่าไหนเป็นก้อนไหนเป็นหินแล้ว
มาเราเซตเซตตัวป่านี้ก็ได้อะ
โอเคโอเค
วิ่งไปเอา
เอ่อหาที่จอดรถก่อน ทำเตียงไว้เลยใช่ไหมนี่ยังไง
ทำเตียงเลยทำเตียงเลย
ถ้าเราแบบไม่วิ่งไกลขนาดนี้ก็ไม่รู้จะเจออะไรไง
ใช่
อย่างไอ้เมื่อกี้ระเบิดลูกเอ๊กลางถนนน่ะโอ้โห
เซฟไว้ก่อน ลูกบอกเอ๊ะเฮ้ย คนยิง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 
อะไรวะอะไรวะ
เสียงปืนเสียงปืนเสียงปืน
โอเคโอเคโอเค
ไม่ไม่รู้มาจากที่ไหนวะ
<coughs> มันยิงใคร
เสีย
ไม่รู้ ได้ได้ยินแค่เสียง
ไม่รู้ไม่รู้ มีแค่เสียง
โอเคโอเคนึกว่า เอา งั้นค่อยๆคานเข้าไปเริ่มไม่ปลอดภัยแล้ว
เฮ้ยได้ยินเสียงระเบิดไหม
ไม่ไม่ไม่ได้ยิน
เนี่ยเสียงระเบิดอะตุ้มตุ้มตุ้ม
เออได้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 ยินได้ยินได้ยิน แต่ว่าแต่ว่าเบา ได้ยินมันตุบตุบ เออได้ยินเว้ยอันเข้าเข้าใกล้ได้ยิน เฮีย น่าจะฝั่งตรงข้ามอ่ะ เอ้ยแล้วทำไมควันเมื่อกี้ควันแล้ว
อ๋อปาสโมกไปเอง
อ๋อโอเคโอเค
มีคนมาทิ้งชุดส้มไว้ตรงนี้ว่ะ
เฮ้ย เก็บได้ไหม เฮียเตียงมันน่าจะอยู่แถวนี้
หาไหม
หาดิ ตัดทำแบ็คแม่ง
อย่าเพิ่งขยับเยอะอย่าเพิ่งขยับเยอะ เดี๋ยวขอ stamina เต็มร้อยก่อนนะวิ่งหาเตียง ก็
ไหนวะ
เจอ เอ เค สิบห้า
โอ้โห เสียงอะไรวะน่ะ
เจอ เอ เค สิบห้ากับ Barrett
เออเอาบัน
อยู่ในพุ่ม
ในพุ่ม
เออ
What the ตอนตอนนี้ไม่กล้าออกไปเว้ยเพราะว่ามันได้ยินเสียงระเบิดอะ เอ้ยมีมีมีคนมีคนวิ่งต่อหน้าเลย
ยิงไหมยิงไหม
ไม่ทันเมื่อกี้ มันมันเออเป็นเสื้อส้มไหม
ใช่เสื้อส้ม
เสื้อ เออ
คือพุ่มที่นี่ไปอยู่เว้ยแม่งมี Barrett กับ เอ เค สิบห้า งั้นโทษงั้นแกเอาคาไป
เออมามา
คากับกระสุนเพียบเลย
โอเค เห็นไหมให้ได้ยินให้เสียงรัวๆเลย
โทษมาตรงนี้มาตรงนี้ถอยมาตรงนี้ถอยถอยมาลังหินถอยมาลังหิน
ไหนวะ หลังหินไหนวะ
นี่ เห็นชื่อไหม
เอ่ออ๋อโอเคโอเคโอเค
เจออยู่ดีๆมีคนมาทิ้ง Barrett กับ เอ เค สิบห้าไว้ อยู่ในพุ่มอ่ะ
เฮ้ยคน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 
ตัวไหน
ดีครับ <laughs> สวัสดีครับ เฮ้ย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 มันมันต่อยเอ็กเอ็ก ไม่งเอ้ย
น็อกป่ะ
น็อกน็อกเออ
อ่า
มันตายไปเนี่ย
ตายดิชื่อขึ้นน่ะ
อะไร เคมคิวแม่ง
อ่ารีบถอยจากตรงนี้ ย้าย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 มุมย้ายมุมมันมันวิ่งตัวเปล่าเลย <laughs> แล้วแกแล้วเมื่อกี้แกเป็นคนบอกใช่ไหมว่ามันต่อยมันต่อยอะไรนะ
เออมันวิ่งตัวเปล่าเลยเว้ย ใช่ใช่มันต่อยเว้ย
เนี่ยมันทิ้งชุดส้มอย่างเนี้ยเนี่ย
แล้วก็วิ่งวิ่งไปทาง
เออ เอาเหือโดนยิง
เชี่ย
เฝ้าของให้หน่อยเฝ้าของให้หน่อย
โอเคโอเค
อะไรชื่ออะไร Nintendo อะไรวะ
ตอนนี้อยู่ในพุ่มเดิมเว้ย
ไม่น่าเลยไม่น่าโผล่เข้าไปใกล้เลย
บอกแล้วมันอันตราย เผลอๆไม่ใช่แอดมินด้วยซ้ำนะ
อาร์ พี ซี เทต้าเพเกมเนี่ยยิงทิ้งไปแล้วมันก็ยิงกรูไปวะยิงเทนอะไรสักอย่างเลย เห็นชื่อเห็นชื่อกันแล้วเห็นชื่อกันแล้ว
โอเคโอเค ไหนวะมันมองได้แค่มุมองศาแค่นี้มองข้างหลังไม่ได้ นี่อ่ะกำลังวิ่งมา
โอเค
ใช่ปะ
เนี่ยอยู่ข้างหลังกันเนี่ย
เอาแน่โอเคโอเค
นี่เว้ยนี่นี่
เฮีย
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 แม่งเอาคืนว่ะโทษโทษหาหาตัวหาตัวมันหน่อยหาตัวมันหน่อยใกล้ๆหาตัวหน่อย
มันมีสองตัว
เออ ได้ไหมได้ไหมหาตัวหน่อย เชี่ยแม่งเอาคืนว่ะ ไอเสียงวิ่งอยู่เสียงวิ่งอยู่ใกล้ๆเลย
นี่ไง
ชื่ออะไรวะ
อาร์ พี แซด มาล่าอะไรสักอย่าง
เฮ้ยไม่ใช่มีตัวนึงมาฮามะมาฮามะ
เอาไม่ใช่เหรอ เอาแตก
ตาย
เอามัน
แกโดนยิง
มีอยู่สามตัวดิทั้งนั้น
เออ มันมีไอต้าพีเกม
คือเห็นตัวหนึ่งไม่แก้ผ้าถืออะไรสักอย่างก็เลยเอาข่ายิงหัวแตกเว้ยแล้วก็มีตัวหนึ่งลั่นแล้วก็มีคือเห็นสองตัวตอนแรก
อืม
คือตัวที่มันรูทศพแกไม่รู้ว่าใคร
อือฮึ
เออ แล้วก็เห็นอีกตัวหนึ่งกำลังวิ่งไปทางขวาวิ่งออกไปแล้วอ่ะไอ้ไอ้ตรงไอ้ตรงหินที่เราเราหมอบตอนแรกอ่ะ แล้วทีนี้ก็ดูชื่อเอ้าไม่ใช่เอาเหี้ยแล้ว
มาริลา มาริลา แอดมินศูนย์ people left
เอ้า อ๋อเซิร์ฟรี
อ๋อเซิร์ฟรีเซิร์ฟรี
อะไรอะ เออวางไปกิจกรรมเนี่ยโอเคมาละ ไหนวะเฮ้ยใครใครวิ่งมาเอ้ยเอ้ยเอ็กมีคนมีคนฟันเฮ้ย
อุ้ย
ไอ้แม่งดักเกิดเลยอ่ะ
เราวิ่งมาใช่ไหม
กำลังวิ่งไปกำลังวิ่งไป
อ่า ไปเหยียบ เอ เค ในรถมาด้วย
<laughs> วิ่งมาไกลแล้วเว้ยเข้าป่านี้แล้วเว้ย
โอเคโอเค
เฮ้ยมันมีกระบะมาจอดเอ้ยมีกระบะมาจอดเว้ย ในป่าเนี่ย
ตรงไหนตรงไหน ไปไหนวะ
ป่านี่แหละเว้ยที่ตายเมื่อกี้เนี่ย มีกระบะมาจอด
ตรงไหนวะ
เนี่ยตรงนี้เว้ยตรงเห็นเห็นชื่อไหม
ยังไม่เห็นยังไม่เห็นยังไม่เห็น
ล็อกเปล่าวะ ไม่ล็อกด้วย
ดอยดีครับ ดอยดีครับ
ขี่ฝาเข้าไปเลยเว้ย
อยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหน มีของไหมในรถอ่ะ
เดี๋ยวดูก่อน ดูของมันเนี่ยแหละ มีเสื้อเต็มเลยเว้ยชุดเต็มเลย <laughs> ชุดสูทชุดอะไรกู้ระเบิดอะไรพวกนั้นแหละเต็มเลยเว้ย
หึ อาวุธมีไหม
ไม่มี <laughs> มีแต่ชุด
อ่ากลับไปรวมกลับไปรวมรวมกันที่รถเราก่อน
โอเคโอเค
แล้ววิ่งวิ่งกำลังวิ่งย้อนกลับมาจะมาที่รถเนี่ย
แกแกแกวิ่งกลับเอาไปไม่ไม่รู้ว่ามันจะมา
กำลังจะถึง อ่ะฮะ
แล้วของของขี่ไปแกวิ่งกลับ
อยู่ดีดอยของชาวบ้านมาใช่งั้นเลย งั้นก็ขี่กลับเดี๋ยวจะอยู่เดี๋ยวขออยู่นี่ต่อสักแป๊บนึงเดี๋ยวไปเกิดบ้านเอา
เอาแล้วรถเหรอ
เออเออว่าต้องเอารถกลับนี่หว่า เดี๋ยวครับขับกลับก็ได้
โอเคไว้ไว้ไว้เจอกันอยู่รถ
อือฮึ อยู่ดีขโมยรถเขาเฉย ไม่รู้ไปนอนละ
ไม่รู้อะไรกูขี่กลับบ้านได้กูนอนแล้วเหมือนเหมือนยางแตกว่ะหรือรถรถกระบะมันเป็นอย่างนี้อยู่แล้ววะ
โอ้โหเหี้ยชุดเพียบ
เหี้ยบอกเลย
ดอยละ ขอขอแล้วนะเออเอาไปเลย
เอ้ยแก แกแกใส่ได้กี่ชุดอะ มันหมดแล้วคือ
ก็ใส่ใส่ได้ทั้งหมดเลย
ว่า ไม่ไม่ใส่กระเป๋าได้กี่ชุด
หึ ใส่ชุดหนึ่งสองชุดเนี่ย
ไม่จะเอาไปจอดเทียบข้างแล้วก็โอนโอนโอนอะ
ไม่ต้องหรอกเราดอยไปเล่นเราเอาเราเกาะเรา ไปปล่อยรถมันไม่ได้แหละเราเอาของไปละลายเล่นดีกว่า
เอางี้เหรอ
เออเอาเลย
ไปไปละลายเล่นไปอย่างไรเราก็คุ้มแล้ววะ
นะเนี่ย
ไป
กิริสูตรไม่เสียดายละ
โอเค
แล้วเดี๋ยวที่จะ หาทางเข้าไปบ้านแอดมินให้ได้ไหม
เอ้ยมีคนคนคนสองคน
อยู่ไหนอยู่ไหน
บ้านแอดมิน
บ้านแอดมินใช่ไหม
ประตูบ้านแอดมิน วิ่งไปโดนระเบิดอะ
ฮะ
ฝั่งกำแพงฝั่งแกเลย เห็นไหมเห็นไหม มันยิงสวนมันยิงสวน
ยิงสวนใช่ไหม
มันยิงสวนเมื่อกี้เห็นเห็นตัวแบบเสื้อขาว
ใช่
ตัวหนึ่งเฮ้ยมันมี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 ฝั่งฝั่งซ้ายฝั่งซ้าย ใช่ไหมน่ะ
อ๋อนั่นซอมบี้
อาซอมบี้อะเสื้อเหลือง คาเลยอยู่สามนัด อ๋อมันกะจะเข้าทางนี้
อือฮึ คือแอดมินไม่ได้ทำอะไรเลยผู้เล่นก็ฆ่ากันเองเพื่อจะเข้าบ้านเลยเจอหน้ากันเองก็ฆ่ากันเองแล้วอะ
เออ
เข้าบ้านไปยังวะ
น่าจะเข้าแต่ว่าได้ยินเสียงระเบิดนะ
มันมีตัวที่หลังระเบิดมันมีตัววิ่งเข้าอยู่
เหรอ โอเค เตรียมไปเดี๋ยวว่าจะเที่ยงคืนครึ่งแล้ว
เตรียมเตรียมเตรียมอ่ะโทษนะเอาเอาเอาขาไป เดี๋ยวจะเข้าชาร์จละเดี๋ยวจะเข้าชาร์จเลย
โอเค เดี๋ยวเช็คดูก่อน เอ้ย ซอมบี้นี่วะ แล้วมึงวิ่งมาหากูอย่างนี้เลยเหรอ ทำไมอะมึงวิ่งมาหากูอย่างเงี้ย ซอมบี้นะเอ็กซอมบี้ เข้าชาร์จเลยแล้วกัน โซนนี้ไม่คิดว่า มุมยิงน่าจะยากไอ้บ้านไอ้สองหลังนั่น
โอ้ ตายเกลือนเลย
อุ้ยใครยิงข้างใน
เฮ้ย ใครยิงใครยิงใครยิงข้างไหนวะ
ไม่รู้อ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย เชี่ยโอ้ย
เอื้อ ไปกลับบ้านเถอะ
เงียบมากเลยเว้ย
อยู่ข้างในกันแหละ พอแล้ววันนี้ ไปทำขวาน
บวกแม่งเลย แอดมินอยู่ไหน
ไอ้มาฮามัสอะไอ้อาร์ พี แซด อะ อาร์ พี แซด ไอ้ อาร์ พี แซด อะ
แอดมินอยู่ไหน
ไอ้ที่ยิงเรามันไอ้ อาร์ พี แซด
แตกโอ้ยอยู่ข้างหลังเลยเหี้ย อาร์พีแซด
เป็นไงเล่า อาร์ พี แซด มาฮามัส
เอออยู่ข้างหลังเลยไปพอแล้ว เดี๋ยวเกิดเดี๋ยวเกิด
พอแล้ว
shelter ก่อนนะ
เกิด shelter พัง shelter นี้แล้วก็ชักปลั๊ก
เออ
ตุ้ม
ซีซีออน
ไปก่อนแล้ว
ไปละ
เดี๋ยวนะ shelter มันไม่นับอันที่เกิดล่าสุดแล้วอะ
ฮะ
แสดงว่าไอ้ที่สร้างมาก่อนหน้าคือไร้ความหมายเว้ย
อ้าว
ไม่เกิด shelter ไม่ได้
อ้าว
อ่ะไป sector แล้ววิ่งเอาแล้วกัน
เตือนแล้วได้วะ ฉีดเมนเฟล เอออย่างน้อยเราก็ทำอะไร อันนี้ได้นะ โดยเฉพาะรถของเราอะนะมันก็ทำหน้าที่ได้อย่าง
ดีเยี่ยมและสมบูรณ์แบบเว้ยแต่เราไม่เอา
เยี่ยมใช่
แค่เราไม่เอามันกลับบ้านแค่ด้วยแค่นั้นเอง
แค่นั้นแหละเพราะว่าเราก็คิดว่าไม่น่าจะมีอะไรแล้วแหละเออเพราะพรุ่งนี้แอดจะเปิดเซิร์ฟใหม่ไง
อืม
ก็คงไม่ไม่มีใครเข้ามาเล่นแล้วสำหรับเซิร์ฟเซิร์ฟนี้นะ เรือเราอยู่นู่นไม่ใช่เหรอ
เราจะทำในสิ่งที่เราสิ้นคิดที่สุดเลย
ทำไมวะมันจะไม่ตายก่อนนะวะ โคตรสิ้นคิดเลยว่ายว่ายน้ำข้ามไป
เอ้ยลองดูดิ
พายเรือ
เราต้องทำอะไรที่มัน ที่ไม่เคยทำเลย
พายบอร์ดไปดีกว่า
ฉลาม
<laughs> นั่นไง
เฮียแล้ว
กูว่าแล้ว
ฉลามมาเฮือโดนแดก
ว่าแล้ว อ้าวดีนัก รอขึ้นเรือเลย
เฮียฉลาม เฮียเอ้ยหลุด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 อยู่หลุดอยู่ เฮียฉลามไม่มา
<laughs>
เอ้ยอย่างน้อยเว้ยอย่างน้อยก็มันครั้งหนึ่งเว้ยโดนฉลามกัดเว้ย เล่นเกมนี้อยู่ต้องอยู่เกาะไม่เจอฉลามไม่เจอฉลามเนี่ยมันเป็น เป็นไปไม่ได้เว้ย เฮ้ยมึงมึงก็จะแดกกูรอบสองให้ได้เลยใช่ไหม
ใช่
ตาย
นั่นไง แกขึ้นเรือมาแล้วกัน นี่ไง <laughs>
อืม
ยินดีต้อนรับสู่เกาะของเรา
ฮะ ใจเกเรเหรอเฮ้ยใจเกเรเหรอ
<laughs> เกเร เกเรดิ ใส่ปอกหำแม่ง <laughs> จะโดนแบนวะ ไม่น่าโดนมั้งสิน
เซนเซอร์ดูบา เซนเซอร์ดูบาตา
<laughs> ดูดูดูมาใส่เต็มชุด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่ไอ้ชุด ชุดสแกรี่แรบบิทไงด้วยเด้
ไหนวะ
นี่ชุดไรเดอร์
อ๋อที่ใส่ใช่ไหมนึกว่าหนังหมา
อืม
<laughs> นี่เว้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้ยิงเป้า <laughs> เป็นเป้าของแท้
ยิงก่อนเลยได้ไหม
<laughs> ยิงเป้า
ยิงเลยด้วยเออ
เออยิง
ตาย
<laughs> ยิงเป้าของแท้
ยิงเป้ายิงเลยเนี่ย
จึกเป็นไงวะ เอ้าทำทำไมทำไมมันมันลอยฟ้าเมื่อกี้เอ้ยมันลอยฟ้าวะ
เออแกลอยฟ้า
เอ้ย
อ่าแล้วตัวแกล่องหนด้วยเนี่ย เนี่ย
เขาไม่ได้ล่องหนเอาไม่ตายเหรอ
ตัวแกล่องหนเนี่ย
ไม่ได้ล่องหน
นี่อ่ะแค่อยู่เฉยๆก็ดูในรูปในดิสอ่ะ
เออส่งมาดิ ไม่เป็นไรเลยเว้ย นี่เลยสิ่งที่อยากทำเว้ยถ้าล่องหนได้เว้ยนี่ไง คือการแก้ผ้าไง
เนี่ย เนี่ย
เออ
ไม่มันทำอะไรข้างหลังทำอะไรตูดกูเนี่ย
ไม่เห็นเลย <laughs> ตอนนี้แก้ผ้าเว้ยเอาแล้วมึง
โอ้ยเหี้ย
<laughs> ตัวอย่าง
ทำอะไรไม่ได้เลยเว้ยเนี่ย เนี่ยทำอะไรแกไม่ตัวแกไม่ได้เลยเว้ย
โดนตุยหลังเลย
ไม่โอ้ โอ้ย
<laughs> ตอนนี้ไปแก้แก้ผ้าวิ่งตุยหลังอยู่
ออกเข้าใหม่ออกเมนูเลย
ไม่เว้ย เออ
โอ้ยเจ็บโอ้ย
เออ เออ
มันทำอะไรไม่ได้เลยเนี่ย
เออ
เนี่ย
เออ
เชี่ย
โดนตุยหลังไงนี่ไง
มามา
มาเลยครับ นี่ไง
เหี้ยแม่งลองหน
จะใส่ปอกหำแบบ คือแก้ผ้าต่อยเลยเว้ย นี่
โอ้ยโกงว่ะ
นี่ไงนี่ไงโอ้ยลอยได้ศพลอยได้
กลับมาแล้ว เฮ้ยทำไมอยู่ดีจอเทาอ่ะ
โดนดาวกระจายไง
เออเอออ๋อ
นี่ไง
เออเอ้ยเนี่ย
ต่อยกันเองเลยเดี๋ยวนี้
ฆ่ากันเองแล้วตอนนี้ อย่าเอ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง อย่า เหี้ยโคตรเหี้ยเลย เออ
สับทีเดียว
ไม่งแรงจังวะคาตาน่า
เดี๋ยวเดี๋ยวคืนให้อะตรงศพเดิมแก ขอใช้ดาวกระจายก็พอเว้ย
เดี๋ยวคนเดี๋ยวเดี๋ยวคน
ด้วยสูตรอมตะมาแล้วไม่มีใครสามารถฆ่าฉันได้แล้ว อ้าวอ้าวอ้าวตาย
ไม่ได้เอามาตาเลย
ไม่ได้อมตะ
กูยิงได้แล้ว
ว่าได้ แล้วทีนี้เว้ยกลายเป็นว่าตัวแกหายว่ะ กลายเป็นว่าตัวแกหายเว้ย
เดี๋ยวพอพอแกเกิดใหม่เดี๋ยวมันก็กลับมาเหมือนเดิมเว้ยมันก็จะมองมามองเห็นเหมือนเดิมเว้ย
โอเคบ้าอะไรปะเนี่ย
ใจเกเร
นี่เกียเลยชิบหายเลย
ใช่ยัง
หาละ ลง Discord ละ <laughs> รอค่าเลยดีกว่า
ลอยโอ้ยเหี้ยลอยโคตรไกล เชี่ยลอยหลุดลอยพ้นเกาะเลยอะ
เดี๋ยว ลอยบนเขา
ดาวกระจายปาหัวไปศพไปพ้นเกาะเลยอะ
ศพเด้ง
เด้งโคตรไกลอะแต่ของอยู่ตรงนี้
โอเคเรามา
อ่ะไหน
สรุป สิ่งที่เราพบเจอกันวันนี้กันดีกว่า
ใช่
คือตอนแรกเขามาว่า <coughs> ว่าจะไปอะไรนะ ไปฟาร์มเอาเรือเออดักบังเกอร์
ดักบังเกอร์
แล้วจู่ๆแอดมินประกาศ เอ่อคือเขาประกาศมาตั้งนานแล้วแหละ
ประกาศเตรียมปิดเซิร์ฟ
เตรียมปิดเซิร์ฟก็เขาจะมีคุยกันตอนสามทุ่มแล้วปรากฏว่าเราเข้ามาตอนช่วงประมาณสองทุ่มหน่อยๆ สองทุ่มครึ่งได้เออ
แล้วเราก็ไม่ไม่สนใจ
แล้วเขาก็ประชุมกันอะไรสักอย่างก็แต่เราเราไม่ได้เข้าไปฟัง แล้วทีนี้ปรากฏว่าเราก็ต่อยกันเล่นๆสักพักมันสลบแล้วก็เริ่มเอะใจแล้วแล้วก็ปืนยิงตายเลย <laughs> น่าจะเป็นคิวแรกด้วยซ้ำมั้ง ก็เลยงงว่า เอ้าทำไม safe zone มันยิงกันตายวะ แล้ว fame point อยู่ๆก็เป็น สองพัน เออ สรุปว่าแอดมินมาประกาศที่หลังว่าให้ทำการ raid ได้อย่างอิสระ เพราะว่าเราจะละทิ้งเซิร์ฟนี้ไปเรียบร้อยแล้ว
อือฮึ
เออ ก็เลยจะ raid ได้อย่างอิสระเลย แล้วก็พากันไป raid เว้ย แล้วก็แตกเละเทะ
แตกเละเทะกลับมาเลย
เออ จน จนได้แบบได้ทำการแบบกลับมาบ้าน อ่า
อืม
กลับมาบ้านแล้วก็ทำการเล่นอะไรก็ไม่รู้ ทิ้งอันนั้นทิ้งท้ายไว้สำหรับเกมเกมนี้
ใช่
แล้วก็สะ แล้วก็จบซีซั่นนี้ไว้ตรงที่นี้ก็แล้วกัน เออ ขอฉลองให้กับ part ที่ เออ สิบสี่ เออ เล่น SCUM สิบสี่ part เลยยิง ไม่มีแม็ก ไม่มีกระสุนด้วย
ก็แม็กทิ้งไว้ข้างล่างไง
ตบแม่ง
เออกูว่าแล้วเชียว
โอเค ปิดเซิร์ฟก็จบ
ว่า
ปิดแล้ว ปิดรายการ
ว่าแล้วเชียว
จบเลย
ว่าแล้วเชียวไอ้เราก็อี ไหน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 มาดิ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 มึงออกดิ
ออกเกมแล้วไป